ละครยืนหนึ่งปิดคดีรักแบบสุดปังพีทเบลล่าค่ะ ให้รักพิพากษาควายยอดวิวทะลุ 67 ล้าน ย้อนหลังความฟิน มาฟังพีคในความพีคกันนะคะ เบลล่าและคิวค่ะ ได้ฉายาใหม่พีทจอม่วง
พีคมากก็ชื่อพีคเลยครับพีคมาก
พีคมาก <laughs>
เอาไฟกันละ
เอาใหม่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 ไม่มีพีคมาก
พีคมาก
เอางี้ละกันตอนที่เห็นบทที่ต้องว่าความแล้วคุณพระพีคมากคือนับรวมๆกันประมาณ10หน้าได้ที่ต้องพูดคนเดียวโอ้โหสุดปังพีคมากแล้วก็จบที่ได้อยู่ค่ะ
พีค มากจริงครับ อืม ของพี่มีครับของพี่มีอันนึงก็คือพีคมากคิวขับมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน พี่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแล้วก็เห็นบทก็คือพีคมาก
มีอยู่แล้วของเบลเบลจะเรียกพีคว่าเหม่ง
โอ้มีอยู่แล้ว ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยมันเริ่มจากการที่เราไม่ได้บูลลี่นะคะแต่ว่าพีคเล่นตัวเองก่อนคือเขาจะต้องเวลาถ้าวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเปิดใช่ป่ะเขาก็จะจัดแบบเหม่งออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเขาพูดอยู่หน้าเซตจนเหมือนทุกคนน่ะได้ยินแล้วก็ขำมาว่าเออแบบแกล้งตัวเองเนาะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่กล้าแซวกลัวเสีย
พีคนั่นตัวเอง
self ไง
ก็ตอนมาใส่ไวเลสอยู่
จนแบบหลังๆมาก็คือเรียกเหม่ง
อืมครับทุกคนก็จะเรียกเหม่งแล้วก็ฉายา
แล้วก็ฉายาพีจอม่วงใช่ไหมคะ และฉากนี้น่าจะเทคเดียวใช่ไหมคะ แต่เห็นอย่างนี้ทั้งหล่อมีความขี้อ้อนเห็นแล้วละลาย ยกให้กองทัพพีคเลยค่ะ
อย่าลืมฝันถึงเรานะ นะ อย่าลืมฝันถึงเรานะ